สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ อยู่กับเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับ กับกิจกรรมใหม่ Fear the Meklord Emperor นะครับ Primo Raid หรือว่าการบุกรุกของ พลาซิโด้ นะครับผมก็กิจกรรมนี้จะเป็นการทำ damage นะครับ คลิปนี้จะมาทำ deck ที่จะทำ damage ต่อเจ้าตัว Meklord นะครับ ให้ได้สูงสุดภายใน ห้า turn นะครับก็ถ้าเกิดใครดูไลฟ์เมื่อวานก็น่าจะพอเห็นทรงคร่าวๆของ deck แล้วนะครับ ว่าจะเป็น deck ของ Stardust Dark อ่า Shooting Star Dragon นะครับอ่าซึ่ง deck เนี้ยผมทำ damage ของวันแรกนะครับ ได้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็การที่เราทำ damage สูงนะติด rank เนี่ยก็จะได้รับการ์ดระดับ ยู อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ ตรงนี้นะครับ คือจะสุ่มมาหนึ่งใบเนาะรู้สึกว่าผมจะได้เป็นใบนี้เนาะ Fortune Lady Earth นะครับ ส่วนวันนี้ล่าสุดที่ทำไปก็คือ damage สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ อ่า ทำยังไงเดี๋ยวพามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การทำ damage ให้สูงนะครับ ขอให้มาเล่นใน Turbo Duel Mode นะครับ อ่า ตรงนี้มันจะมีโหมดที่ทำให้เราใช้ skill แล้วก็เพิ่ม damage ของการ์ด ห้า เท่าเลยนะ ซึ่งตรงนี้ ห้า เท่าแล้ว แล้วก็มาเพิ่มกับการ์ดที่เป็น damage ห้า เท่าไปอีก damage จะสูงมหาศาลเลยแหละ ตีทีนึงหลายแสนเลยนะครับผม อ่าสำหรับ deck ที่ใช้นะครับ ก็คือ deck เอส เอส ตัวนี้ของผมนะครับ Shooting Star Road นะครับ เป็น skill เนาะ skill นี้ก็จะเป็น skill ประจำตัวของยูเซ่นะครับก็ skill เนี่ยมันจะมีอ่าเริ่มต้นมามันจะมี Junk Converter อยู่ในสุสานหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เมื่อเราเรียก Stardust Dragon ได้เนี่ย เราจะเรียก Formula ใช้ skill เรียก Formula Synchron ขึ้นมาเพื่อเรียก Shooting Star Dragon ออกมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck จาก Structure หมดเลยนะครับ ไอ้การ์ดอะเนาะ อ่าตัวนี้ก็มาจาก Structure Stardust Nexus นะครับสามใบเลย Junk Synchron นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกสามใบเหมือนกัน Junk Converter นะครับ ส่วนอันนี้ผมใส่ไปเฉยๆนะ มันเป็นได้จาก Rank Duel นะครับ แล้วก็ใบนี้รู้สึกว่าจะมาจาก Blazing Rose เนาะ จริงๆคือขอเป็น tuner อะไรก็ได้นะครับ ที่เอาลงง่ายๆนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น tuner ที่ได้มาจาก Stardust Nexus เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการที่เราจะใช้ตัวการ์ดตัวนี้ Shooting Star นะครับ มันจะมี skill ที่เราสับ ห้า ใบ บนกองการ์ดนะครับ แล้วเปิดดูถ้าถ้าเราเปิดได้ หนึ่ง ครั้งก็คือ เปิดขึ้นมาเป็น tuner หนึ่งครั้ง อัตราการตีมันก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดโชคดีเนี่ย เปิดเจอ tuner สาม ครั้งก็จะ Shooting Star Dragon จะโจมตีได้ สาม ครั้ง ถ้าได้ สี่ ห้า เนี่ย มันก็จะมีโอกาสโจมตีได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมใส่ tuner ลงไปเยอะเลยนะครับ เอาไว้กรณีนี้เนาะส่วนอันอื่นนะครับ ก็จะมีการ์ดเสริมพลังนะครับ ใครจะใส่เป็นไอตัว Power Guardian ก็ได้นะ United We Stand อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ Concentrating Current ตัวนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าเอาไว้เป็น turn ปิดเกมนะครับ ส่วน อี เอ็กซ์ Card ก็จะมี Shooting Star Dragon หนึ่งใบใส่เพิ่มไปนะครับ แล้วก็ Stardust Dragon นะครับ แล้วก็ Junk Warrior ที่เหลือจะใส่อะไรก็ได้นะ มันเรียกไม่ค่อยออกหรอก <laughs> ส่วนมากใช้ skill นะครับ โอเค การเล่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลองลงให้ดูเลยละกัน มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ เข้าไปที่ Turbo Duel นะครับ ก็เลือกตัวที่เลเวลเยอะๆหน่อยนะครับ มันจะได้มีเลือดแบบ เยอะๆ อย่างเงี้ย เราถ้าเราตีไปสักแสนกว่าๆก่อน แล้วก็ก่อนที่จะเป็น turn ปิดเนี่ย เราค่อยใช้ damage สูงสุดตีเข้าไปเนี่ย มันจะทบ damage รวมทั้งหมดจะได้ อ่า high damage นะครับ โอเค เข้า Turbo Duel เลย ในโหมด Turbo Duel นี่ก็ค่อนข้างง่ายด้วยเพราะว่าเริ่มมายูเซ่มันจะมี Stardust Dragon มาให้ในสนามหนึ่งตัวเลย
A duelist. Everyone is different.
I'm the one.
Ready?
Ready! It's my turn. I know what to do. I, I'm ending my turn.
It's go time. My turn.
เนี่ย Take Flight มาเลยนะครับ มันจะมีมาเลยเนาะ
I draw.
ปั๊บ อ้าว การ์ดเรา ไม่ขึ้นมือมาแฮะ อ่าไม่เป็นไร ถ้าไม่ขึ้นมือก็คงต้อง อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่ามี Stardust Dragon มาแล้วนะครับ ก็ใช้ Active Skill ไปเลย
Each card.
เรียก Formula Synchron มา แล้วก็เรียก Shooting Star Dragon มา
Let's rev it up! Spread your wings and soar to new heights!
Accel Synchro
Be transformed by the winds of destiny! Excel Synchro! Appear, Shooting Star Dragon!
อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ทีนี้ เราจะ summon ตัวอื่นลงไปก็ได้นะ ถ้าเรามี United We Stand พลังโจมตีมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคผม
I activate my monster's effect.
Special Summon ตัวนี้ลงไป
I need your help. I special summon a monster.
อ่าแล้วก็ Summon ทับไป มันจะได้พลังไม่น้อยนะ
I need your help. I tribute summon a monster.
โอเค แล้วก็ติด United We Stand นะครับ
From my hand,
ตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตี
I activated a quick spell.
แปด ร้อย ต่อ monster ที่ ตั้งหน้าอยู่เนาะ ก็อันนี้บวกไปอีกเท่าไหร่เนี่ย พันหก ก็เป็นสองตัวก็ พันหก นะครับ แล้วก็ติดขวานเข้าไปอีก
From my hand, I activated a quick spell.
เป็น ห้าพันเก้าร้อย เนาะ แต่ว่าเราจะยังไม่ใช้ อี เอ็กซ์ Skill นะครับ อี เอ็กซ์ Skill เนี่ย เราสามารถใช้อันที่ แปด นะครับ Remove แปด ทำให้ เอ ที เค ของ Synchro Monster เพิ่มขึ้นเป็น ห้า เท่าได้นะครับ เอาไว้ตอนที่เลือดมันเหลือน้อยที่สุดค่อยใช้นะครับ อันนี้เราใช้ skill ของ Shooting Star Dragon นะครับ ก็คือเปิด ห้า ใบของ Top Deck นะครับ ถ้าเป็น การ์ด tuner โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ย ก็จะคูณ จำนวนการตีเข้าไปนะครับ อย่างตอนนี้เราตีได้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าไม่ขึ้นเลยก็ศูนย์นะ
Shooting Star Dragon's effect activates!
โอเค active มา ใบแรกไม่ใช่ อ่า ใบที่สองใช่แล้วหนึ่งใบ สองใบแล้ว สามใบ อ่าสามใบนะครับที่เป็น tuner เท่ากับ Shooting Star เราจะตีได้สามทีนะครับ turn นี้ ก็เข้า battle ไปเลย damage ของ Shooting Star จะเป็นห้าเท่าต่อ Meklord อยู่แล้วนะครับ
Falling Star Slam!
ก็เช็ค damage ดีๆ
Star Dragon attacks! Falling Star Slam! Shooting Star Dragon attacks! Falling Star!
โอเคอ่าไก่ตีแถมไปอีกหนึ่งที
You directly!
โอเคแล้วก็จบ turn ไป
I end my turn.
It's my turn.
ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่า turn มีเยอะนะห้า turn เนี่ย
I'll set 'em. I'm ending my turn.
It's my turn. I draw.
รอมา โอเค อันนี้เราก็ normal summon ไปก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้ United We Stand ไปอีกแปดร้อยเนาะแล้วก็ใช้ skill เหมือนเดิม
Shooting Star Dragon's effect activates.
ดูซิ tuner ไม่ใช่หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบอ่ะรอบนี้ตีได้สี่ทีนะครับ สี่ทีเลยนะ แต่เรายังไม่ปิดเกมจริงๆเนี่ยมันมันสามารถปิดได้แล้วนะครับ แต่เรายังไม่รีบเนาะ โอเค battle ไปใช้ไก่ตีก่อน
I attack with my monster.
เตะไปแล้วก็ตัวนี้ตีเท่าไหร่เนี่ย หกพันสามหมื่น หกห้าสามสี่เจ็ดห้าสามห้า สามหมื่นสามพันห้าร้อยแน่เลย
Star Dragon attacks!
อ่าเราไม่สามารถตีต่อได้แล้วถ้าเราตีต่อมันจะจบเกมนะครับ
Take this!
เพราะฉะนั้นเราก็ผ่าน turn ไปก่อน
Directly! I
อ่าแล้วเดี๋ยว turn หน้าเราค่อยปิดเกมเนาะ
I draw. Watch this. I summon a monster. Battle. Do it. My monster attacks. I end my turn.
โอ้มาตีมอนเราตายอีก
Bad. It's my turn.
If you want to survive, power yourself.
I draw.
ปึ๊บ อ่ะไม่มีปัญหา โอเคลง ตัวนี้ไปหนึ่งตัว
I summon a monster!
แล้วก็ใช้เหมือนเดิม skill ของ Shooting Star นะ
Shooting Star Dragon's effect activates!
ครับ หนึ่งใบแล้วสองใบอ่าตีได้สองทีแล้ว สามครั้ง โอเคแหมการ์ดใบสุดท้ายไม่ขึ้นนะอีกใบหนึ่งนะครับอ่าทีนี้เราจะปิดเกมแล้วนะครับก็ ใช้ skill เลย
Witness the
อันที่สี่นะครับ remove ไป นี่พลังโจมตีของ Synchro ก็เพิ่มเป็น หลายเท่าเลยนะครับนี่ถ้าเกิดอ่า มีการ์ดเวทมนต์ไอ converter อีกตัวหนึ่งเนี่ยพลังมันจะยิ่งเยอะกว่านี้นะครับแค่นี้แล้วก็น่าจะทำ damage ได้พอสมควรแล้ว
Go!
โอเคตรงนี้ก็จะเป็น สามหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วก็คูณ damage ไปอีกห้านะครับน่าจะเป็น แสนหกหมื่นกว่าๆเนาะ
Shooting Star Dragon attacks!
อ่าแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับรวมกับตอนแรกแสนกว่าที่เราตีไว้นะครับ
Everyone has
ก็น่าจะได้ประมาณ สองแสนนิดๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าได้เท่าไหร่ จะขึ้นบอกไหมเนี่ย อ่าได้ สองแสนแปดหมื่นสามพัน นะครับ อันนี้ก็คือถือว่ายังน้อยนะครับ เพราะว่าคีย์การ์ดของผมที่ทำ damage เนี่ยมันยังขึ้นมาไม่ครบนะครับ แต่ก็ถือว่า ผ่านเกณฑ์ระดับต้นๆแล้วล่ะนะครับ ก็จะได้ rank S ค่อนข้างค่อนข้างแน่นอนนะครับ แล้วก็ปั๊มแต้มตรงนี้ได้ค่อนข้างไวด้วย นะครับ ส่วนคีย์การ์ดที่ต้องขึ้นอีกใบหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อ่ามันจะเป็นใบนี้นะครับ Concentrating Current นะครับ มันจะช่วยบวก Def เข้าไปในค่าพลังโจมตีนะครับ ก็คือบวก สองพันห้าร้อย เข้าไปใน สามพันสามร้อย เนี่ย แล้วก็บวกกับ United We Stand อ่า อ่าใช่ United We Stand แล้วก็ การ์ดเพิ่มพลังอย่างอื่นเข้าไปอีกเนี่ย แล้วคูณ ห้า ของ skill เข้าไปอีกเนี่ย มันจะยิ่งแรงแบบมหาศาลเลย คือตีได้ช็อตหนึ่งเนี่ย สามแสนก็มีนะ นะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปคลิปแนะนำนะครับ deck ในการทำ damage ให้ได้ rank S นะครับ ให้ได้สัก สองสามแสนขึ้นไปนะ เพื่อเอาไว้ลุ้นของกิจกรรมนะครับ กับกิจกรรม Fear the Meklord Emperor การบุกรุกของพลาซิโดนะครับ ก็เอาเป็นประมาณนี้เนาะ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็หากใครที่อยากติดตามเกมการ์ดยูกิกันต่อนะครับ Duel Link เนาะ แล้วก็เกมอนิเมะอื่นๆใน channel นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะ ก็จะมีทั้งคลิปแล้วก็ไลฟ์มาเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหรือว่าเป็นไลฟ์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ